ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ค่ะ เห็น เห็นลูกน้องบอกว่าเขาน่ะลืมเอาขึ้นให้ค่ะพี่ พี่พี่เอาไปซ่อมเหรอคะ ใช่ มันไม่มีซีลเห็นลูก <laughs> เขาขอโทษอยู่ค่ะพี่เขาโทรมา เล็กโทรไปถามเขาแล้วเขาเขาบอกว่าเขาลืมยกขึ้นให้ <laughs> เขาลืมเอาขึ้นให้พี่ขอโทษทีค่ะพี่วนไปอีกรอบหนึ่งนะ ค่ะค่ะค่ะพี่ขอโทษค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มาตามเก็บคลิปกันนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถอีแตนหกล้อดำนะคะคันนี้เป็นตัวรุ่นบรรทุกแปดถึงสิบสองตันนะคะคันนี้เรามากันที่อำเภอเมืองยางนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ยังไงถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรคลิกหรือเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นอีแตนหกล้อดำบรรทุก แปดไม่เกินสิบสองตันนะคะ เป็นชุดดัมสี่ตันค่ะ เป็นกระบะอลูมิเนียมกว้างเมตรเก้าสิบสูงเมตรห้าสิบกระบะยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบห้าเป็นเครื่องคูโบต้า แซด ที หนึ่งห้าห้าพัดมีไดนะคะยางหน้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ยางหลังเจ็ดห้าศูนย์กระทะขอบสิบหกนะคะ เป็นระบบเบรกลมพวงมาลัย power ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปเลยนะคะ เป็นชุดแหนบเจ็ดเซนค่ะ ชุดเพลาท้ายคันหน้าของ อีซู หนึ่งร้อยสิบนะคะ เป็นชุดเกียร์โตโยต้า สาม แอล slow กลางเซิร์ฟ ห้า แอล low high ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์นะคะ การใช้งานของลูกค้านะคะ ก็ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวรุ่นกลางของเรานะคะ ราคานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ ที่ใครสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ อีแตนงานคุณภาพชัยภูมินะคะ จัดให้อีกหนึ่งคิวสวยๆนะคะ ลุยไปคู่กันกับงานรถเกี่ยวของเราตอนนี้นะคะ ก็ยังคง ลุยกันนะคะ ในส่วนของรถอีแตนนะคะ คันนี้จบเสร็จส่งถึงหน้าบ้านนะคะ ปิด เลยนะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท อ่า สี่แสนหกหมื่น บาทถ้วนค่ะ ขอโทษทีค่ะ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ พร้อมกับทะเบียนให้เลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ถูกจิต อ่า ถูกใจกดติดตามให้กับเราทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ แล้วก็รถเกี่ยวข้าวศักดิ์ชัยภูมิด้วยนะคะ เบอร์ที่ติดต่อนะคะ ก็ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก สาม ศูนย์ สี่ แปด เก้า สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค ยังไงฝากติดตามไว้ด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ